สวัสดีครับ พบกับเรายกบ้านซิ่งเช่นเคยนะครับ วันนี้เดินทางมาถึง อี พี ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผม งานยกสูงนะครับ เปลี่ยนเสาครับผม เทเสาเทต่อนะครับนะครับ ดีขึ้นไปจาก ประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนนะครับผม เดี๋ยวไปชมการยกกันครับ ครับผมตอนนี้ทีมงานเราก็ทำการยก นะครับยก ได้หนึ่ง step แล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมการยก ยกอีก step หนึ่งนะครับผม นะครับ มาชมการยกกันนะครับ ครับผมครับตอนนี้ทีมงานเราก็ทำการ ยก ไปได้หนึ่ง step แล้วนะครับนะครับ ห้องน้ำนะครับผม ขึ้นไปได้หนึ่ง step ครับ ห้องน้ำก็ไม่ต้องทุบนะครับผมไหนยกขึ้นไปได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาชมการยกอีก step นึงนะครับผม ชมการยกนะครับ เริ่มป่องแล้วนะครับ ครับผมตอนนี้ทีมงานเราก็ ทำการยกสูง ครับผม นะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปชมห้องน้ำนะครับ
มันถุงมัน
เนี่ยห้องน้ำ ห้องน้ำก็ทำการยกเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับเดี๋ยวมาชมการ นะครับเรียบร้อยนะครับ ขอส่งงานเลยนะครับผมยกบ้านซิ่ง ขอส่งงานนะครับเจอพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ